ครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้รับคำสอบถามมาเพิ่มเติมนะครับ ว่าอัปโหลดรูปแล้วหารูปไม่เจอแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับนะมันก็มีเทคนิคนะครับ เทคนิคนะฮะการอัปโหลดรูปภาพนะครับ มันต้องเป็นหมวดหมู่นะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็กดเข้าเนื้อหานะครับแล้วก็จะสร้างเนื้อหากดเข้ามานะครับ อย่างเช่นอีกข่าวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์สวัสดี นะฮะ hello ยกตัวอย่างนะ ครับผมแล้วก็การเพิ่ม รูปภาพนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเพิ่มปลั๊กอินเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นไหมหน้าตามจะเปลี่ยนไปนะฮะ กดตรงรูปภาพนี้นะ เวลาเราจะอัปโหลดรูปภาพต่อไปนี้นะฮะเราต้องมากดตรงนี้ img ตัวนี้นะครับไปกันช้าๆ img ตัวนี้กดปุ๊บ แล้วก็มากดสร้างโฟลเดอร์ ผมพิมพ์ว่า 01 mg แล้วกันmg นะฮะ ก็คือทุกครั้งที่เราโหลดรูปภาพเราต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา สร้างโฟลเดอร์เสร็จต้องกดเข้าไปในโฟลเดอร์เหมือนเราเอาโฟลเดอร์เข้ามานะแล้วก็กดอัปโหลดรูป การอัปโหลดรูปเนี่ยผมได้กำหนดไว้ว่าห้ามเกิน ก็คือ1เมก1เมกนะฮะเนี่ย1เมก ภาพห้ามเกิน1เมกถ้าเราอัพแบบ พวก 4K รูปภาพคมชัดเลยมันก็เว็บไซต์มันก็ไม่สามารถดึงไปไม่ได้มันทำให้เว็บไซต์ช้าแล้วก็ เนื้อที่เต็มนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับ การอัปโหลดรูปนะครับ นะเราต้องทำให้เป็นรูปภาพที่เล็กก่อนนะอยู่ในพอประมาณ 1,100หรือ500เนี่ย เช่นผมอัปโหลดรูปแล้วนะครับยกเอาใหม่ กด browse นะแล้วก็เลือกรูปภาพยกตัวอย่าง แล้วก็กดอัปโหลดรูปตัวนี้นะฮะ กดเข้าไป เมื่อกี้ไม่ถูก เอาใหม่ละก็กด browse มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กด อัปโหลดปุ๊บมันก็จะเสร็จ แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะ1 2 3รูปภาพที่เรา เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็คลิกนะมันก็จะขึ้นตัวนี้ แล้วก็กด insert หน่อยนะก็จะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ด้วยมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนที่เราตั้งตรงนี้ img แล้วก็ 01 แล้วก็กดรูปภาพ เนี่ย แล้วก็ประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ ขอยกตัวอย่าง k ก็จะใช้คำว่า k นะแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ต้องกดทุกครั้งนะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็คือต้องการให้มันโชว์หน้าแรก เรามาดูกันนะครับอันนี้ อ๋อมีชื่อที่ซ้ำกันโอเค เอาใหม่นะครับ ปึ๊บได้แล้วนะฮะกดตรงนี้ขวามือนะฮะ ปึ๊บนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ อะไรเงี้ยแล้วก็กดตรงอ่านเนี่ย ปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ มีหลายรูปภาพ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ขอยกตัวอย่างสร้างอีกข่าวหนึ่งฮะ อย่างเช่นข่าวที่2นะฮะG G G J กดรูปภาพเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็ไปที่ img แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะ โฟลเดอร์02 img ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ02นะ02ถ้าเหมือนกันจะเพิ่มเติมขึ้นมากดเข้าไปแล้วก็อัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะ ขอยกตัวอย่างอัปโหลดรูปภาพมาสักภาพหนึ่งนะ ก็เป็นรูปทุเรียนแล้วกันมันก็จะขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดอัปโหลดรูปภาพปื๊ด ก็จะเข้ามาเหมือนกัน มันจะเป็นหมวดหมู่ใครหมวดหมู่มันนะฮะอันนี้ก็จะมัน ข่าวต่อไป10ข่าว20ข่าวแล้วก็อัพมา ก็กดอัปโหลดไป UIMG MG 02เพื่อเตือนความจำเรานะครับ นี่ก็ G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  J นะฮะ แล้วก็อย่าลืมตัวนี้ด้วยปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ขึ้นมันก็จะขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่นั่นแหละเนี่ยไม่ได้ขึ้นทุเรียนนะเนี่ยกดเข้าไป ปึ๊บมันก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่ปลั๊กอินตรงนี้นะครับ ไม่ได้ยังไงก็สอบถามมาได้นะครับแต่เพิ่มเติมนะครับเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับหรือเราจะเพิ่มเติมตรงนี้โฟลเดอร์ตรงนี้2อันเนี่ยเราไปที่ตรงนี้นะครับนะ component นะฮะ แล้วก็ป้ายโฆษณา นะครับป้ายโฆษณาแล้วก็กดสร้างเลย แล้วก็กด select รูปภาพเข้ามานะ ก็คือทำเหมือนเดิมนะครับเราอยากได้รูปไหนเข้ามาผมเอารูปทุเรียนเข้ามาแล้วกัน ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็มีเพียงแค่ตั้งชื่อ G J G J แล้วแต่เราตั้งนะกดบันทึก ปุ๊บมาเรามาดูกันแล้วก็รีเฟรชหน้าดู เห็นไหมทุเรียนก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าเราต้องการเอาออกก็ ปิดเลยก็ได้ปิดหรือลบทิ้งเลยก็ได้ ขยะปุ๊บ มันก็จะหายไปนะครับ รีเฟรชปุ๊บมันก็จะหายไปถ้าเราจะเพิ่มเติมอะไรเติมนี้ก็ได้เลย นะครับนะสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันยาวไป สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับมีไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครับผม